สวัสดีครับผมมื้อนี้มาระบายอารมณ์เนี่ยพี่น้อง <laughs> ของขึ้น <laughs> อิหยังขึ้นแล้วพี่เนี่ย <laughs> ครับผม มื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศนะครับผม <laughs> ช่วงเช้าช่วงแรกนี่ล่ะช่วงเช้านะครับผม มาเช้าไปไหนก็เที่ยงแล้วครับผม อันนี้ไปมาพามาเบิ่งกันถนนนะครับผม หลังจากที่เสร็จหลายเดือนแล้วพี่น้องแต่ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนนะครับผมก็เลยแบบ มาถ่ายคลิปนี้เบิ่งอย่างน้อยนะครับเพราะว่า มันก็บ่ค่อยช่วงนี้ช่วงฝนน้ำโควิดน้ำก็จักสิไปใส่กัน ก็ไปใส่มาใส่ลำบากนะครับผมถ่ายคลิปก็ลำบากเนี่ยก็ลำบากหลายๆอย่างก็เลยพาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศถนนหนทางทางอันอีสานบ้านเฮานะครับผม ว่างๆครับช่วงนี้ถนนว่างนะครับผมบ่ว่างสักคนแหละถนนก็ว่างหมดเลยครับช่วงนี้ครับ ไปมาใส่มาใส่สบายกว่าแต่ก่อนครับรถก็หลาย <laughs> แล้วช่วงก่อนไปใส่มาได้นี่ครับรถแตกวุ่นๆอยู่ครับผมโอ้ แต่สิไปมาใส่นั่นลำบากกันนี่ครับแต่ตอนนี้มันช่วงหลายๆอย่าง ทุกคนก็พยายามกักตัวบ่ค่อยอยากไปใส่กันเนาะก็เลยแบบว่าครับผมก็ ฝากรักษาสุขภาพสุขผู้สุขคนเนี่ยด้วยครับผมผู้ใดก็ นั่นนะครับผม ก็ฝากเบิ่งเจ้าของนะครับผมก็ เซฟเอาครับผม จักสิซอยจังไดซอยกันจังไดล่ะครับงานนี้ครับเบิ่งกันเอาด้วยครับว่า วัคซีนก็มีทุกตัวแหละครับผมฉีดไปเรื่อยๆแล้วครับ ผมมาทันได้ฉีดอยู่ครับผมตอนนี้ก็ฉีดแค่วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็เหลืออีกเหลือประมาณ3 เดือนหนึ่งครบเดือนหนึ่งสิฉีดได้หมอบอกนะครับผม พอดีมันมีวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาก่อนก็เลยแบบว่าช่วงนั้นมันบ่มีนั่นก็เลย ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปแล้วมันก็เลยบอกว่าหมอบอกว่า ต้องรอให้ครบ1 เดือนก่อนจะฉีดได้ ก็เลยต้อง นั่นแหละครับผมบางคนเขาก็ครบ2 เข็ม3 เข็มแล้วก็มี ป้องกันไว้ครับผมกันไว้เอา จากสีซอยแนวใดดอก <laughs> ของวิเศษปันใดก็กันบ่ค่อยได้ดอกครับผม ฝนกำลังมืดครึ้มมากเลยเห็นไหมพี่น้องครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม ที่นั่งอยู่นี่ นิกกี้ ฮะ
เฮ้ย
นี่ครับ อันนี้เป็นถนนหมายเลข2111ครับผม เส้นขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมเส้นนี้ครับ เกาะกลางก็กลายเป็นงานปลาหกแล้วครับตอนนี้ <laughs> หญ้าขึ้นเต็มครับ นี่ครับ ถนนหนทางบ้านเฮาก็จะเริ่มมานี่แหละครับผม ทางงานเกาะกลางก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อย ทุกอันนั้นแหละครับผมเส้นที่มาจาก แยก24เส้นขุนหาญนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ยพี่น้อง บรรยากาศงามแห้งเลยปะเนี่ย นี่จะถ่ายน้ำตก
ต่าง
ไม่จัด เป็นก็ดีอ่ะ
ๆกันเดียว
เพิ่งกี่ขี่อย่างไรก็ดีครับเพิ่งกี่
เออ
ห้อยเฮ้ย
ก็มาก็ให้ตอนได้กับ
ไอ้เกิดอะไรก่อน นี่ครับผมนี่ก็ เทศบาลอำเภอขุนหาญนะครับผมชื่อนี้ครับ น้ำกะขังริมๆเหมือนอย่างข้างๆก็มีน้ำเป็นน้ำอยู่นะครับผม เฮ้ยนานโตยายาตาโตเจโต จะผ่านกันไหม รถกะ
เออเออเกิดรักกัน
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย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 
ข้าวแต่ไอติม
เขา เขาเอามันเอง มันแต่เต็มไต อะไร
<laughs> ก็ไปอยู่บนโทรศัพท์ถึงอาจจะเป็นอะไรวะ
เออ เวทนากันเยอะ
เจียท่านี่เหรอ จะไป
หายบืนเต้เนี่ยหายบืน
นี่ครับผม
M32
ขุนหาญเฮ้านะครับผมนะ
ไอ้เฮาเครื่องหาจี
นี่ครับผมเป็นประตูหลวงหาญครับผม เป็นประตูที่แบบว่า ประตูขุนหาญนี่แหละ
อยากเซ็นรถนี่กี้
เปาะไส้กี่
ตอนไหนก็ได้กระซักบอกว่า
เมื่อนะ
ทวีกิจ
ทวีจิตไอ้แป้งเหรอแป้งนะตู้ อันตุกแป้ง
นี่เบิ่ง
อันนี้ที่ให้เบิ่งบรรยากาศทางตั้งแต่ พูดเลยครับผมมาตั้งแต่ ทางแยกอันกันทางไอ้แยกอันหัวสร้าง
กล้วยเนี่ย ไม่ไหนมันที่มา
โอ้โห พระเจ้าจอร์จไหนแน่เอ้ยรถถอย
ก็รถเจอย่างนี้ ถ้านายก็ทุบระเบิดบก ก็เลยจะจับมันไว้
นี่โซลาสึง
ได้ขยายละ
อุ้ยกล้วย
กล้วยตาลนี่
นี่ 25
ตามี
หวีละ25 บาทได้พี่น้อง
ผมไม่ชอบกินกล้วยไทย
เกี่ยวมาวะจ้ะ ทุเรียน
เพลงบอกว่าตาลอะไรวะ แล้วก็ร้านนั่น
เส้นนี้มองนี่มันเป็นทางกันนังเฮ็ดใหม่นะครับพี่น้องครับผมกะ เฮ็ดดุนแล้วแหละแต่ว่ากะมัน เจอฝนเจอหยังแน่ก็ พวกกระสร้างเรากะอาจสิบางเทื่อมันก็มีฝนตกอาจสิเฮ็ดงานลำบากเราก็ เพราะว่าเส้นนี้รถมันตัดลอดอันแล่นตลอดทางนะครับผม
เราประมาณเรา
ต้อง เข้าใจพวกก่อสร้างนั่นนะครับคนถนนก็ต้องเข้าใจกันซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่า เราก็ต้องเฮ็ดงานแต่ว่า บางเทื่องานปูนเทปูนสินะมันก็บ่ได้แห้งแบบเทปุ๊บแห้งปั๊บนะครับผมก็ ต้องอันนั้นไปเรื่อยแหละครับ นึกว่าย้ายหนังขอทาน โอ้ไมโครคันนี้งามครับผม สุดยอดครับ โอ้ยพี่น้อง เห็นไหมครับผม เซเว่นนั่นแน่ เพื่อนรถจอด โอ้ นี่ครับพี่น้องครับผมแยกอัน นี่แหละครับอันอื่น แยกมันป่านะครับผม ปืดปืดปืดไอ้ตังจะโอ้โห รถพ่วงครับ โอ้สุดยอดไอ้ฮันเลียวนุ่ม นี่ครับที่ว่าพินอัน ทางขุนหาญเขาเคารพบูชากันนะครับ ศาลอย่างศาลปู่โสมบ่ โอเคเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม